แถวบ้านของพวกเราเนี่ยจะเป็นทะเล แล้วมันจะมีปัญหาก็คือน้ำมันรั่วซึมค่ะ
เกิดคราบน้ำมันรั่วไหลจากเรือหางยาวเรือประมงครับผมซึ่งส่งผลเสียต่อธรรมชาติครับสิ่งแวดล้อมก็คือทำให้ปลาตายครับ
จะกระทบกับชาวบ้านและชาวประมงเป็นอย่างมากเลยครับ
วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ค่ะ ก็เลยคิดค้นสูตรน้ำยางพาราเพื่อที่จะไปกักเก็บคราบน้ำมันตรงนี้ค่ะ ชุดกักเก็บคราบน้ำมันในน้ำนวัตกรรมจากน้ำยางพาราแบบประหยัดพลังงานค่ะ เราไม่ต้องทำตะแกรงเพื่อที่ไปวางซับคราบน้ำมันค่ะ แต่เราทำตัวนวัตกรรมหรือทำตัวเครื่องขึ้นมาเนี่ยให้มันสามารถไปเก็บคราบน้ำมันได้ด้วยตัวของมันเอง
เราเริ่มต้นจากการทำแผ่นยางกักเก็บคราบน้ำมันครับผมหลังจากนั้นเราคิดว่าการที่เราไปวางไว้เฉยๆครับเราก็ต้องใช้คนนะครับไปวางแล้วก็เลยคิดตัวเครื่องครับผมเพื่อมาช่วยเหลือคนในการทำงานแทนครับ
เราจะมีรีโมทคอนโทรลครับเหมือนกับเล่นเรือบังคับอะครับแต่อันนี้จะมีประโยชน์ที่ว่าใช้กักเก็บคราบน้ำมันได้ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะสิ้นเปลืองพลังงาน เพราะเราจะใช้เป็นระบบพลังงานจากแสงโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็เมื่อ น้ำมันเต็มในตัวถังเนี่ยนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งไฟและเสียงแจ้งเตือนเราค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่เราคิดว่าจะได้ประโยชน์เลยนะคะ ที่เราคำนึงถึงเป็นอันดับแรกก็คือสัตว์น้ำในทะเลค่ะ เพราะว่าสัตว์น้ำในทะเลก็คือจะส่งผลต่อตัวมนุษย์
ชุมชนครับผมเพราะน้ำจะไม่เน่าเสียครับและส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมเราจะนำน้ำยางพาราของเขานะครับมาใช้ทำเป็นนวัตกรรมแผ่นกักเก็บคราบน้ำมันครับเราก็จะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของยางพาราด้วยครับ
เราก็ได้ดูแลธรรมชาติไปในตัวด้วยครับ
การสร้างนวัตกรรมนะครับไม่ได้สร้างครั้งแรกจะสำเร็จเราก็มีการแก้ปัญหาโดยการ ไปทดลองใช้นะครับในเมื่อไม่สำเร็จเราก็กลับมาแก้ปัญหาโดยรวมคิดระหว่างนักศึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาเมื่อเราสร้างนวัตกรรมเราก็จะได้นวัตกรขึ้นมาเพื่อให้เด็กคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมช่วยเหลือประเทศชาติให้มีความเจริญในด้านนวัตกรรมเพิ่มขึ้นครับ
นวัตกรรมตัวนี้เราได้ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งครับขอบคุณน้องๆที่ร่วมมือกันและก็อาจารย์ที่คอยช่วยเหลือตลอดครับ